ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เป็นวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน หกแปด เวลาตอนนี้ทุ่มกับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลุ้นรอบบ่ายไปแล้วนะครับ <laughs> หมู่หรือจ่าก็ลุ้นกันไปแล้วนะครับ สิบห้า วันมีทีหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นไงกันบ้างนะครับ กับผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ใครร่ำรวยก็จุนเจือกันได้นะ <laughs> ยินดียินดีนะครับ มาทำบุญเลี้ยงไก่กันก็ได้นะครับ หรือว่าจะสมัครสมาชิกรับทัศนะช่วยเหลือผมก็ได้นะครับ ค่ำคืนวันนี้นะครับ มีฟุตบอลใหญ่ๆลงทำการแข่งขันเหมือนกันนะ แต่ว่าคู่ที่เลือกมาคุยกันเนี่ยเป็นลีกรองสองคู่นะครับ ในนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยคู่หนึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างลัวฟอสกับมอสนะครับ ในเวลา หกทุ่มนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยอยู่ในสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับ เตะ หกทุ่มโอเลโบจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัสเตอร์ลาสนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ หกทุ่มลัวฟอสเจอกับมอสนะครับ ราคาเนี่ยเขาให้มอสทีมเยือนเนี่ยบุกมาต่อนะครับ บุกมาต่อ ก็จะมีราคาต่อเสมอบวกสิบได้ เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีปอลบห้าเต็มๆมาเลยนะครับ ราคาเนี่ยขยับ จากเปิดเสมอขาวเสมอบวกสิบขึ้นมาเป็นปอลบห้า น้ำล้นนิดหน่อยครับที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ เอาจริงๆนะ วันนี้เราว่ากันตามตัวเลขนะ เพราะว่ามันมันมันก็ ลงสนามเป็นนัดแรกนะครับ เป็นนัดแรกของทั้งคู่ แล้วก็เป็น คู่สุดท้ายนะครับ ในนัดแรกของทั้งนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนนะครับ ดูจาก fixed odds ของมอสตั้งแต่เปิดนะครับ แล้วก็มาราคาล่าสุดเนี่ย ผมมองว่ามันยังเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างสูง เอ่อ นี่นะครับ สองจุดสามห้า ตอนเปิดนะครับ แล้วก็มาล่าสุดเนี่ย สองจุดสามศูนย์ นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ rate fixed odds ของเจ้าถิ่นลัวฟอสเนี่ย ผมว่า สู้นะนะ ถ้าดูตามตัวเลขเนี่ยลัวฟอสสู้นะครับ เอ่อ แล้วก็ผลการเจอกันมาทั้งหมด หก เกมเนี่ย ต้องบอกว่า <coughs> แพ้ชนะเสมออย่างละ สอง เท่ากันหมดเลยนะครับ ลัวฟอสก็ไม่ใช่ว่า จะแพ้โมสง่ายๆนะครับ ดูแล้วสูสีนะครับ ดูแล้วสูสี แต่ว่า เทียบกันที่ตัวเลขอ่ะ ผมมองว่า มีโอกาสที่ลัวฟอสจะมีแต้มในบ้านในนัดเปิดสนามนัดแรกได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าไปดูผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผลงานในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลัวฟอสเจ้าถิ่นเนี่ยจบด้วยอันดับแปดนะครับ มี สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ ด้วย การลงเล่น สามสิบ เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แล้วก็แพ้ สิบเอ็ด นะครับ ในขณะที่มอสทีมเยือนเนี่ยจบด้วยอันดับ สาม ได้เพย์ออฟแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ก็ต้องยังอยู่ที่ตารางที่ สอง ต่อไปนะครับโอ้โหอุตส่าห์จบได้อันดับ สาม นะ อ่าแต่ว่าเพย์ออฟไม่ผ่านนะครับ มอสเนี่ยลงเล่นไป สามสิบ เกม ชนะได้ถึง สิบหก เกม เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ เก้า นะครับ ทีนี้ถ้าไปดูผลงานในบ้านกับผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยจะเห็นว่า ผลงานในบ้านของลัวฟอสก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ สิบห้า เกมเนี่ย ชนะ ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ หก นะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าการเสียประตูของลัวฟอสเนี่ยไม่เยอะนะครับ เสียแค่ สิบเจ็ด ประตู ลงเล่นในในบ้าน สิบห้า เกมเสีย สิบเจ็ด ประตูนี้ต้องถือว่า แทบจะไม่มีนัดไหนที่โดนถล่มเลยนะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยมันออกมาแค่ประมาณเม็ดหนึ่งเองนะครับ ในขณะที่มอสนะครับมอสทีมเยือนเนี่ยปรากฏว่า ลงเล่นเกมเยือนไป สิบห้า เกมเนี่ย ชนะได้แค่ ห้า นะครับ ชนะได้แค่ ห้า แล้วก็เสมอ สาม แพ้ เจ็ด นะครับ แล้วก็เสียประตูถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูในการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย คู่นี้สูสีอะนะ ผมว่าสูสีแต่ว่า ชอบลัวฟอส <laughs> ชอบบอลลองลัวฟอสนะครับ ราคาเนี่ยมันมีราคาหน้าปอด้วยไง เพราะงั้นคู่นี้ ผมชอบในเรื่องของตัวเลขชอบในเรื่องของสถิตินะครับ แล้วก็ดูแล้วโมสก็ไม่ใช่ทีมที่ เอ่อเกมนอกบ้านดีสักเท่าไหร่นะครับผมมองว่าวันนี้บุกมาต่อถึงหน้าปอปาเนี่ย น่าลองนะครับน่าลองลัวฟอสนะครับน่าลองลัวฟอสอืม อ่ะเพราะงั้นคู่นี้นะ ขออยู่เจ้าถิ่นลัวฟอสครับอืมนะลองที่ราคาปอได้แปดห้านะครับอ่ะ ฤดูกาลที่แล้วผ่านไปแล้วไง <laughs> ฤดูกาลใหม่เนี่ยเอ่อฟอร์มเดิมๆเนี่ยมันมัน การจะคงฟอร์มเดิมๆผมก็ว่าไม่ง่ายนะครับแล้วก็ อกหักมาด้วยนะครับก็ยังต้องทำใจกันหน่อยใช่ไหมสำหรับมอสทีมเยือน เพราะงั้นชอบเจ้าบ้านครับนะลองเจ้าบ้านนะ ลองเจ้าบ้านเอ่อลัวฟอสเนาะ ที่หน้าปอได้แปดห้านะครับ อืม อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับหกทุ่มนะครับหกทุ่มอยู่ลัวฟอสลองปอได้แปดห้านะครับ คู่ที่สองเนี่ยข้ามไปที่สวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับเป็นลีกรองเหมือนกัน เตะหกทุ่มพร้อมกันด้วยนะครับ โอเลโบนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัสตลาสนะครับ เอส เค ทีมเยือนวัสตลาสเนี่ยเพิ่งตกมาจากสวีเดนออสเวคานนะครับซึ่ง ขึ้นไปเนี่ยก็ไปเทียบชั้นเขาไม่ได้ครับ ผลงานเนี่ย วัสลาสเป็นบ๊วยของออสเวคานนะครับแล้วก็ เกมเยือนเนี่ยลุยเลยนะครับเกมเยือนของวัสลาสเนี่ย สิบห้าเกมเยือนเนี่ย ชนะได้สองเสมอสองและแพ้ถึงสิบเอ็ดนะครับแต่ถามว่า เละไหมก็ไม่เละนะสิบห้านัดเยือนเนี่ยเสียแค่ยี่สิบสองประตูครับ อืมแต่ว่า มันดูป้อแป้นะครับถึงแม้ว่า จะลงมาเล่นในตารางล่างอ่ะผมก็มองว่า เอ่อดูจากศักยภาพมันก็ไม่ได้ลงมาในฐานะทีมที่มัน แข็งแกร่งอะไรเผลอๆจะแพ้แตกด้วยซ้ำเพราะว่า นักเตะที่ทำท่าจะดีนักเตะลาวรุ่งอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนคว้าตัวไปนะครับอาจจะ ไหนจะเรื่องของกำลังใจที่จะต้องพยายาม เอากันใหม่นะพยายามที่จะเพย์ออฟพยายามที่จะเป็นแชมป์ใน ซูเปอร์เลเทนเพื่อกลับขึ้นไปใหม่โอ้โหดูแล้ว มันต้อง มีกำลังใจที่เข้มแข็งจริงๆอ่ะส่วนโอเลโบนะครับส่วนโอเลโบเจ้าถิ่นเนี่ย ผมมองว่าพวกเขาเล่นเล่นเกมในบ้านได้ดีนะ เออสิบห้าเกมเฝ้าบ้านของโอเลโบเนี่ย แพ้แค่สามนัดนะครับชนะแปดเสมอสี่นะครับแล้วก็เสียประตูน้อยมากครับสิบห้านัดเสียแค่สิบสองประตูนะครับในบ้านเนี่ย และยิงได้ถึงยี่สิบสองครับ อ่าแล้วก็โดยสถิติของโอเลโบเนี่ย เจอกับวัสลาสสามเกมยังไม่เคยแพ้ครับชนะสองนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ อืมยิงได้ทั้งสามเกมแล้วก็โหยิงห้า ห้าเม็ดไปสองนัดนะครับ อืมราคาแปลกไหมเขาอาจจะเห็นว่าวัสลาสมันมันลงมาจากออสเวคานไง มันก็เลยคล้ายๆว่ามีดาวมากกว่าหนึ่งดาว ดูแล้วน่าจะเหนือกว่าใช่ไหมแต่ว่าผมมองว่า <coughs> ลงมาแล้ววัสลาสไม่ได้เหนือกว่าโอเลโบครับแถมวันนี้เป็นนัดเปิดสนามด้วยแล้วก็ ต้องบุกมาเยือนด้วยสำหรับวัสลาสนะผมว่าคู่นี้ ดูจากในเรื่องของ fixed odds อ่ะอืม fixed odds มัน ผมมองว่ามันมัน เจ้าบ้านสู้ได้นะ <laughs> เออเจ้าบ้านสู้ได้นะถึงแม้ว่า อาจจะดูว่าเฮ้ยนะมันก็เอียงเอียงใช่ไหมเออใช่มันเอียงเอียงไปวัสลัสหน่อยนึงอะแต่ว่า ชอบโอเลโบอีกแล้วนะครับชอบเจ้าถิ่นวันนี้ชอบเจ้าถิ่น เอ่อทั้งสองคู่นะครับทั้งนอร์เวย์แล้วก็ เอ่อสวีเดนนะครับคู่นี้ก็ลองนะครับขอลองขอลองโอเลโบนะ ที่ราคาครึ่งลูกได้แปดหนึ่งวัดใจกันไปนะครับ อ่าลองเจ้าบ้านนะครับ โอเลโบ ครึ่งแปดหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้ ก็ ฟังหูไว้หูนะครับเมื่อวานก็ผิดคู่วันก่อนถูกคู่หนึ่ง <laughs> เออก็ก็ลองดูครับเพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักในเรื่องของข้อมูลที่ผม จัดเตรียมมาให้แล้วกันนะครับ ความคิดใครก็ความคิดใครนะครับอาจจะเห็นด้วยอาจจะเห็นต่างก็ก็ ก็ลองดูนะครับ อ่าก็ยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนนะครับการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันมาสมัครกันได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะครับเริ่มต้นเดือนใหม่เมษายนแล้วนะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ